สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแม่หวังสิริหวังนะคะ เช้าวันศุกร์ที่กกอก นี่ พวกหมาหมาก็จะนอนกลางถนนกันอยู่แบบนี้ เราจะส่งไปที่ภูเหล็กไฟบ้านกกอกก็ หมอกก็จะลอย เหนือภูเหล็กไฟ หมอกก็ยัง สวยงาม ยังปกคลุมสวนยางยัง อึมครึมท้องฟ้าอึมครึมอยู่ เราจะเดินไปดูฝั่งนั้น ฝั่งโน้น ดูบรรยากาศไม่ใช่เช้าแล้วสายแล้วเจ็ดโมงกว่าแล้ว บรรยากาศยังอึมครึมอึมครึม นี่นะ ก็จะประมาณนี้ ร้านแม่หวังเก่าก็ยังไม่เสร็จเพราะว่าฝนตก ฝนก็ตกทุกวัน จะเอาเทดินก็ เละ มาดู มาดูการรื้อช็อปมันที่พีชของแม่หวังค่ะ ก็ยังไม่เสร็จ คือค่อยๆทำค่ะไม่ไม่ได้รีบร้อนอะไร ไม่ได้รีบร้อนทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ทยอยขนกลับบ้านนี่นะคะ มันก็จะประมาณนี้ ยังไม่เสร็จดี แต่รื้อ ข้าง ฝาข้างกับพื้นก็เสร็จแล้วยังเหลือหลังคาก็จะ ค่อยๆทำไป มาดูทางนี้ มาดูทางภูหลวง เมฆหมอกก็ หมอกก็สวยอยู่ ยังปกคลุมภูหลวง ทั้งบนอยู่ นี่ค่ะ ก็จะ ก็จะมีหมอกนี้ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ บรรยากาศตอนเจ็ดโมงที่ กกอกก็จะประมาณนี้นะคะ บรรยากาศดีเย็นสบาย หลังฝนตกเมื่อกลางคืน นี่นะคะ บรรยากาศก็จะ ประมาณนี้ มาดูความชุ่มชื่นของ ต้นไม้หลังฝนตก ดอกไม้ก็จะชุ่มฉ่ำไปด้วย น้ำฝน ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้สวัสดี